ให้พี่กัฟไปเตรียมตัว
ได้เลยค่ะพี่แบม
เดี๋ยวเราคุยกับหยิ่นวอร์ไป
ครับผม
โอเค
นะอ่ะเชิญครับพี่กัฟเตรียมตัวก่อน
อ่าแล้วพี่กับเตรียมตัวสักครู่เดียวตอนนี้เรายังอยู่กับหยิ่นวอร์แล้วก็แซมเมอร์ยังไม่ได้คุย
เออ แซมเมอร์ด้วย
เราอยากคุยกับแซมเมอร์ไหมทุกคนอยากคุยกับแซมเมอร์ไหมคะ อยากอยากให้ถามแซมเมอร์ว่า
ถามว่าอะไรครับถามว่า
ถามว่าอะไรดีคนดี
อ๋อ
กินข้าวยังจ๋าคนดี
ได้ครับ
กินข้าวยังครับ
นี่ไงอ่
อ่า
เหมือนเข้าใจกันนะเนี่ยเห็นปะ
าตอบว่าเขาตอบว่า
อ่ะเขาอยากตอบเขาอยากตอบครับ
เขาอยากตอบ
เขาอยากตอบ
อ่า อ่า
โอเคครับ
น่ารักมากๆเลยเขา
น่ารักมาก
ไม่รู้เรื่องครับแปลไม่ออก
บอกว่า อ่าเขาบอกว่าแปลไม่ออก
ข่าวนะข่าวหน้าหนึ่งนี้เอาแต่แซมเมอร์แล้วเนี่ย
นะ อ่า
ไม่ไม่แบ่งเพื่อนเลย
ในช็อตเมื่อกี้ที่เรายื่นไมค์ให้แซมเมอร์แซมเมอร์ได้ออกออกสื่อเลยนะฮะ
เออ แซมเมอร์เก่งมากแซมเมอร์กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
เอ่อขวบสี่เดือนประมาณนั้นครับสี่ห้าเดือน
ขวบสี่เดือนกำลังคึกกำลังคึก
ใช่ครับ
เออน่ารักสุด
ใช่ไหม แอบแอบถามได้ไหมสำหรับทริปอ่าถ้ามีโอกาสได้เลือกคุณสองคนอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ๆเฮ้ยถ้าเลือกได้
ถ้าเลือกได้เพราะว่าบอกเลยว่า Felina Canino ลูบิฟของเราเนี่ย ตามใจสุดๆนอกจาก
อ่าฮะ
spoil นายแล้ว spoil ทาสด้วยอ่า
อ่าฮะ สมมุติว่ามีสองวันหนึ่งคืนนี่แหละตามโจทย์เลยคือทริปจะเป็นสองวันหนึ่งคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเราถ้าให้เลือก
ไปไหนดีคุณบอหรือเราตอบพร้อมกันไหม
ได้
อุ้ยดูสิว่าใจตรงกันหรือเปล่า
เออ อ้ายพี่แบมเดี๋ยวเขาเก็บไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เก็บไปแล้วหนึ่งรอบหน้า
แต่เป็นสถานที่เฉยๆไม่ได้บอกจังหวัดหรือว่าอะไรใช่ไหมอ่า
อ่ะเป็นสถานที่เป็นสถานที่เดี๋ยวนับให้นะ หนึ่งสองสาม
ทะเลอะไร
อเมริกาเล
อ่า
โอ้อเมริกาเล
อ่าอีกรอบไหมล่ะ รอบเมื่อกี้อาจจะแบบเอ้ยอาจจะยังไม่เก็ตว่าเอ๊ะจะไปไหนดี
อาจจะยังไม่ get
เออ
อ่ะอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
ทะเล
อเมริกาเล
อเมทะเลลิกา
ไมอามี่แหละเป็นทะเลไมอามี่
เอ อ
ถูกต้อง
ทะเลไมอา
ครับ
ถูกไหม
มี่
อันนี้คือที่ผมจะบอกนะ
ทะเลไมอามี่อันนี้ตกเลย
เหมือนที่ผมจะบอกเป๊ะๆเลย
เออ คุณจะไม่ยอมเลยยังไงคุณก็จะใจตรงเขาให้ได้เลยตรง
เฮ้ยนี่ตรงนะเนี่ย อันนี้ถูกเลย
ไปอเมริกาเรานึกถึงไมอามี่
โอ้ไมอามี่
ถูก
โอ้ Bad Boy เราดูหนังกันอยู่แล้ว
ทะเลไม อามี่ครับ
แบดบอยแบด
อืม
อ่าบอยบอย
บอย กำลังจะเข้าด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมฉะนั้นก็รอลุ้นกันไปว่าทริปสองวันหนึ่งคืนกับเจ็ด Ambassador จะไปที่ไหนนะ
ใช่ครับเนอะ
มันคุ้มไหมเนี่ยสองวันไปไปอเมริกา
เหนื่อยแย่
เออ
หนึ่งวันอยู่บนเครื่องอีกหนึ่งอีกหนึ่งวัน
หนึ่งวันอยู่
หนึ่งวันกลับใช่ก็คือลงปุ๊บกลับปั๊บเลย
กลับ ครับผม ใช่
อ่า
อ่าเป็นสไตล์นั้นค่ะพี่แบม
ได้ครับผมอ่ะ
เนาะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่หลายๆคนน่าจะต้องรอคอยมากๆฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะฝากสแกนโทเค็นกันด้วยสำหรับ VIP token นะจ๊ะและเอาล่ะพี่แบมเดี๋ยวเราขออนุญาตส่งทั้งสองคนลงไปพักผ่อนสักครู่เดียว
เออ